ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอบีนะคะ ก็วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Babyeye Microfiller นะคะ ก็คือกล่องนี้นี่เองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากฝรั่งเศสนะคะ หลักๆเลยก็คือช่วยเรื่องของใต้ตานะคะ ถ้าใครที่เป็นคนที่มีใต้ตาดำ ใต้ตาแพนด้านะคะ บางคนเป็นภูมิแพ้ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยใต้ตาเราเนี่ยเป็นใต้ตาดำๆ แล้วรู้สึกเหมือนแบบเหมือนนอนไม่เต็มอิ่มนะคะ ตัวนี้เลยก็จะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องใต้ตาดำนะคะ จุดเด่นคือหลังฉีดเนี่ยค่ะ มันก็จะฟูขึ้นมาทันทีเหมือนเรานอนมาเต็มอิ่มนะคะ แล้วเวลาเราแต่งหน้าก็จะแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ เห็นผลทันทีหลังทำนะคะ แต่เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้ฉีดต่อเนื่องนะคะ เพราะตัวนี้มันจะมีสารที่เรียกว่า Hyaluronic Acid ตัวนี้มันจะช่วยเติมเต็มผิว ทำให้ตรงใต้ตาเนี่ยค่ะเต็มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมันจะมีพวกวิตามินต่างๆนะคะ ช่วยทำให้ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวใต้ตาดีขึ้นนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นคนที่ใต้ตาดำแล้วก็ร่องลึกไม่มากนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติใครที่เป็นคนที่ใต้ตาลึกๆมากๆเนี่ยค่ะ ก็ยังแนะนำเป็นตัวฟิลเลอร์อยู่นะคะ เพราะว่าฟิลเลอร์มันเติมเต็มร่องลึกได้ดีกว่า แล้วก็อยู่ได้นานกว่าด้วยนะคะ ก็สำหรับเทคนิค Blossom Clinic นะคะ เราก็จะประเมินก่อนว่าใต้ตาเป็นจากอะไร ใต้ตาดำเฉยๆ หรือใต้ตาดำที่มีร่องลึกเยอะๆนะคะ ถ้าใต้ตาดำที่ร่องลึกไม่เยอะก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ก็เห็นผลทันทีนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาหรือว่ารู้สึกสงสัยอะไรสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ